จังหวัดภูเก็ตค่ะมีการจัดการประชุมคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภูเก็ตค่ะโดยที่ประชุมก็ร่วมกันพิจารณาประกาศนายทะเบียนประจำจังหวัดภูเก็ตให้ผู้ประสงค์จะขออนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารยื่นคำขออนุญาตนะคะประกอบการเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางในเส้นทางขนส่งเส้นทางหมวดสี่ค่ะสายที่ แปดห้าแปดศูนย์ ท่าอากาศยานภูเก็ตถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าบ้านราวัยค่ะการพิจารณาการดำเนินการในเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางเส้นทางหมวดหนึ่งสายสองแล้วก็สายสามรอบเมืองป่าตองค่ะ
นอกจากนี้ครับมีการพิจารณานะครับให้ความเห็นชอบในการขอขยายเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางนะครับหมวดที่สี่สายแปดสามห้าเจ็ดท่าอากาศยานภูเก็ตหาดสุรินทร์หาดป่าตองหาดราวัยครับและก็มีการพิจารณาแก้ไขนะครับเรื่องของปัญหาของชุมชนสหกรณ์รถบริการจังหวัดภูเก็ตด้วยและก็มีการพิจารณาเรื่องของปริมาณรถโดยสารในพื้นที่สาธารณะของจังหวัดภูเก็ตครับ ขณะที่นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารอำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดภูเก็ตหรือว่าสพจ.จังหวัดภูเก็ตนะครับในการประชุมดังกล่าวก็มีการรายงานผลข้อมูลนะครับการดำเนินงานของโครงการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนครับตามเป้าหมายของระบบ พี ที แมป นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอไปครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีครัวเรือนอยู่มากกว่า สามพันเจ็ดร้อย ครัวเรือนมีการบันทึกนะครับสภาพปัญหาของครัวเรือนและก็การบันทึกกิจกรรมให้ความช่วยเหลือเข้าไปในระบบด้วยนะครับก็คิดเป็นร้อยละร้อยครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการบันทึกการให้การช่วยเหลือนะครับครั้งที่สองจะเริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคมปีนี้ครับโดยผลบันทึกเนี่ยก็บันทึกไปแล้วกว่า สามพัน ครัวเรือนก็คิดเป็นมากกว่าร้อยละแปดสิบห้าครับ
ด้านนายกองเอกอดุลชูทองค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการประมงจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะโดยในที่ประชุมก็มีการแจ้งเรื่องเพื่อทราบเรื่องสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การกำหนดห้วงเวลาหลักเกณฑ์วิธีการขั้นตอนและเงื่อนไขของการขอรับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์สำหรับปีการประมง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นห้วงเวลาที่จะให้ผู้ที่ยื่นประสงค์นะคะทำการประมงพาณิชย์ค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นการยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยยื่นได้นะคะที่สำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานประมงอำเภอในท้องที่ค่ะ